แอสผู้หญิงเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคนเรียกว่านางฟ้าเรียกว่าอะไรเนี่ยก็ต้องชอบนะคะ ถ้าดูกันจริงๆเราก็ต้องพูดกันด้วยใจที่ยุติธรรมนะคะก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงแล้วก็อาจจะรอ
ค่ะ
window เปิดด้วยนะคะว่าจะมีการปรับทีมได้ยังไงแต่ต้องยอมรับว่าในเกมกีฬาเนี่ยมันก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่
อืม
ความหวังของทีมบอลหญิงสูงสุดนะคะคือขอเข้ารอบสิบหกทีม
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าได้นี่ต้อง โอ้ไม่รู้พูดยังไง
อืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตอบโจทย์นะคะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่จะได้มาพูดถึงเรื่องวงการฟุตบอลไทยนะคะการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะคะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันหลายทีมด้วยกันนะคะแต่ว่าทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงน่าสนใจและก็หลายคนจับตามองเพราะว่ามีผู้บริหารคนใหม่เข้ามาทำทีมนะคะเป็นผู้บริหารผู้หญิงเพียงคนเดียวในลีกสูงสุดนะคะก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะว่าการท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ยมีปัญหามาเมื่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะทั้งเรื่องการเสี่ยงที่จะถูกฟีฟ่าโดนลงโทษเอ่ยรวมถึงเรื่องปัญหาแฟนบอลต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานบริหารของสโมสรการท่าเรือและจะมาพลิกโฉมของสโมสรการท่าเรือนะคะวันนี้ดิฉันอยู่ที่สนามแพทสเตเดียมและได้เกียรติได้รับเกียรติจากคุณนวลพรรณ ล่ำซำประธานบริหารของสโมสรการท่าเรือสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกคุณแป้งนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแป้งมาสนามแห่งนี้คุ้นชินหรือยังคะ
<laughs> ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการร่วมทุนและก็ได้รับเชิญเป็นประธานบริหารสโมสรท่าเรือเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้ก็วันที่บันทึกเทปนี่คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
หนึ่งเดือนพอดี
หนึ่งเดือนพอดีค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ใหม่มากเจอเรื่องราวมากมาย
ค่ะ
สุดๆนะคะ
ปกติแล้วคุณแป้งมาสนามแห่งนี้ค่ะคุณแป้งนั่งนั่งดูฟุตบอลตรงไหนคะเป็นผู้หญิงอย่างคุณแป้ง
ก็ดูอยู่หลายที่นะคะตรงตรงห้องนี้ก็เคยดูแมตช์แรกเนี่ยที่เราเจอกับสระบุรีเนี่ยนั่งข้างล่างนั่งที่เบนช์นะคะค่ะ
ค่ะ คุณแป้งทำไมถึงชอบนั่งที่ที่ข้างล่าง
ก็จริงๆรู้สึกว่ามันเอ่อได้ได้ เอ่อความรู้สึกที่ดีกว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเตะด้วย
อืม อืม
นะคะเป็นกำลังใจให้นักเตะแล้วก็รู้สึกว่าได้ได้ถึงความใกล้ชิดนะคะจริงๆแล้วก็เห็นว่าบาง
ค่ะ
ตามสโมสรประธานบางท่านก็นั่งที่เบนช์ก็มีนะคะบางท่านก็นั่งอยู่บนห้องนะคะแป้งก็คิดว่าคือของแป้งนี่ยังใหม่มากใหม่มากก็อยากให้กำลังใจนักเตะด้วยคือต้องยอมรับเลยว่าเรามาเพิ่งมาจับงานนี้จริงๆแล้วก็มาจับก็หลายคนก็คงจะเห็นข่าวก่อนที่จะมาจับว่าลงในหลายเล่มว่าท่าเรืออยู่ในอาการโคม่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะคะซึ่งฟังคำนี้มันก็เป็นอะไรที่หนักมากนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องถือว่าแป้งได้รับเกียรติด้วยจากทางบอร์ดบริหารการท่าเรือ
อืม ค่ะ
ที่มาเชิญให้มาร่วมงานกับทีมนี้
อืมคุณแป้งโลโก้ที่เปลี่ยนไปอะค่ะคุณแป้งคิดว่าทำไมถึงมาเป็นรูปม้าจากที่ฤดูกาลที่แล้วเป็นสิงห์ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นม้าคะคุณแป้ง
ค่ะ คือต้องบอกว่าสิงห์เนี่ยจริงๆใช้คำว่าสิงห์เนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นสิงห์เจ้าท่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาเป็นสิงห์ท่าเรือเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสิงห์เองเคยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนการเปลี่ยนโลโก้มาเป็นรูปม้าเนี่ยไม่ได้มีนัยสำคัญอื่นเลย
อืม
จริงๆแล้วเรามองว่าม้าเนี่ยก็ได้มีการคุยกันในใน หลายๆคนนะคะว่าม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทะยานมุ่งหน้าทะยานไปไกลอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
คือเราก็มองอยากให้เป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนเป็นรูปม้าเนี่ยเราก็ฟัง
อืม
feedback จากแฟนบอลท่าเรือเนื่องจากต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้แป้งตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับทีมท่าเรือนี้ก็เพราะว่าสำคัญมากๆเลยนี่คือแฟนบอลท่าเรือ
อืม ค่ะ อืม อืม
ต้องบอกเลยว่าแฟนบอลท่าเรือเนี่ยเป็นอะไรที่ มีเอกลักษณ์ของตนเอง
อ่าใช่
เป็นแฟนบอลที่ไม่ได้จัดตั้ง มีเป็นแฟนบอลที่อยู่มีอยู่มากมายในพื้นที่นี้
ค่ะ อืม
และเวลามาก็จะร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็อาจจะมีที่ผ่านมาอาจจะมีประวัติว่าเป็น hardcore บ้างเป็นทีมที่ดุเดือดรุนแรงบ้าง
เออ ค่ะ
แต่จริงๆพอได้สัมผัสแล้วก็รู้เลยว่า
อืม
ทีมฟุตบอลของเขาเนี่ยเป็นศูนย์รวมอันหนึ่งของเอ่อของชุมชนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่แป้งเข้ามาเนี่ยต้องถือว่าได้รับการตอบรับอย่างอย่างดีอย่างอบอุ่น
อืม
แล้วก็ให้เกียรติจากแฟนบอล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนแรกก็มีความกังวลวิตกกังวลกลัวอยู่เหมือนกันนะคะอย่างโลโก้เนี่ยเราเราก็เปิดแฟนเพจแล้วก็เข้าไปดูในแฟนเพจคือเนื่องจากมีแฟนเพจอยู่มากมายของทีมท่าเรือเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นว่าหลายคนก็อยากจะไม่ไม่ชอบม้าก็มี หรือบางคนก็เฉยๆหรือบางคนก็อาจจะชอบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยประกาศไปเลยว่า
อืม
วันประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะที่มาเย้าที่นี่เนี่ยว่า สำหรับโลโก้เนี่ยเราจะทำกิจกรรมให้แฟนบอลเนี่ยช่วยกันสร้างโลโก้ขึ้นมาและจัดประกวดเพื่อเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมตรงนี้และถ้าของใครกินใจโดนใจคณะกรรมการที่สุดก็จะเอาอันนั้นเนี่ยเป็นโลโก้ใหม่คือแป้งไม่ได้ติดยึดว่าจะต้องเป็นม้าจะเป็นตัวอะไรกันจริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นปลาโลมาแล้วท่าเรือเนี่ยแต่คนลืมจริงๆ
ค่ะ อืม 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 จริงเหรอ คุณแป้งคือเคยอยู่กับคุณแป้งเคยทำข่าวคุณแป้งมานานนะคะคุณแป้งก็ชอบเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
ไป ไหว้ แบบชอบเชื่อเรื่องดวงอะไรอย่างเงี้ยมีมีเกี่ยวไหมคะว่าโลโก้ม้าเนี่ยมันมันเป็นส่วนตัวของคุณแป้งไหม
ไม่ไม่ได้ดูเลยนะคะเรื่องว่าเปลี่ยนโลโก้เนี่ยตั้งตั้งแต่เปลี่ยนโลโก้นี่ยังไม่ได้เอาไปดูฮวงจุ้ยหรืออะไรเลยนะคะแต่ว่าการไหว้นี่ก็แน่นอนนะคะเข้ามาที่ท่าเรือเนี่ยก็มีศาลที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายที่ด้วยกันนะคะก็มาเคารพสักการะไหว้นะเพราะเราเองก็เป็นคนใหม่ที่มาทำทีม
อืม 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 ต่างกันไหมคะกับการที่ทำทีมฟุตบอลชายแล้วก็เคยทำทีมฟุตบอลหญิงมาคือความ แตกต่างในเรื่องบุคลิกของนักฟุตบอลกับมาอยู่ในดงฟุตบอลผู้ชายเนี่ยคุณแป้งต้องต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหมคะ
ค่ะจริงๆจะก็บอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ
อืม
นี่ได้ไปบอกคุณโอเปิลเป็นเป็นครั้งแรกเลยไม่ยังไม่ได้บอกในรายการไหนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนถามว่าการมาจากทีมท่าเรือเนี่ยมาจากทีมสโมสรเนี่ยจะทำให้เวลาหรือว่าความเอาใจใส่จอดต่อทีมชาติซึ่งมีรับพี่พี่รับบทเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
ทีมชาติฟุตบอลหญิงมาถึงหกปีไหมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ไม่เกี่ยวกันเลยหนึ่งอันนี้เป็นฟุตบอลชายบอลหญิงเป็นบอลหญิงซึ่งก็เป็นคนละเพศคนละเรื่องกันอยู่แล้วสองอันนั้นเป็นทีมชาติอันนี้พี่ต้องพูดตรงนี้เลยพี่ถือว่าทีมชาติเนี่ยเป็นตำแหน่งที่พี่ภูมิใจที่สุดแล้วก็ได้รับเกียรติสูงสุดจากทางสมาคมฟุตบอลแล้วก็จากแฟนบอลคนไทยทั่วประเทศด้วยแล้วก็ภาคภูมิใจมากต้องบอกเลยว่าบอลหญิงนี่ถ้าถ้าพูดถึงน้องบอลหญิงนี่พี่ใช้คำว่าเป็นลูกรักเลยเพราะต้องต้องต้องบอกตรงๆว่าเป็นลูกรักเพราะอยู่กันมาหกปีล้มลุกคลุกคลานด้วยกันจากคนไม่เคยรู้จักบอลหญิงเลยจนเรามาประสบผลสำเร็จได้ซีเกมล่าสุดที่เมียนมานะคะเมียนมาคงจะเห็นว่ามันมีอันในตอนที่แข่งกับเมียนมาอันนั้นดราม่าสุดๆที่ยิงลูกโทษกันสิบเอ็ดต่อสิบลูกนะคะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องถูกต้องค่ะ
จนกระทั่งเรามาพลิกประวัติศาสตร์เนี่ยได้ไปบอลโลกก็ถือว่าเอ่อเป็นเป็นที่สุดแต่ยังไม่ที่สุดเพราะว่าบอลโลกจริงเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน
อืม อืม
ที่กรุงออตตาวาแคนาดาอันนั้นคือที่สุดของพวกเราว่าเราจะผ่านจุดนั้นไปให้ดีที่สุดยังไง
อืมแล้วเคยมีแบบเวลาเข้ามาทำทีมตอนแรกๆเลยค่ะคุณแป้งมีสายตาแปลกๆไหมคะว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้จะทำได้ไหมหรืออะไรมีมีเคยได้ยินแบบนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ท่าเรือหรือว่า
ท่าเรือค่ะที่ท่าเรือ
โอ้ท่าเรือนี้ต้องบอกว่าใหม่มากเลยนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันทุกอย่างมันเข้ามาอย่างถาโถมเลยนะคะทั้งเรื่องเอ่อต้องต้องต้องบอกเลยว่าท่าเรือเนี่ยเอ่อนักเตะได้กระจัดกระจายกันไปหมดแล้วทีมท่าเรือเดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเกิดการรวมตัวของทีมนักเตะโดยบอร์ดผู้บริหารการท่าเรือเนี่ยก็ให้เอ่อคุณสมชายช่วยบุญชุมเนี่ยไปรวบรวมนักเตะมาก็จะเห็นว่านักเตะมาจากหลายแหล่งด้วยกันนี่ต้องยอมรับเลยว่าเราเสียเปรียบมากในเรื่องนักเตะเนื่องจากว่านักเตะของทีมอื่นเนี่ยแม้กระทั่งทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาจากดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กันมานาน
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
กีฬาฟุตบอลมันเป็นกีฬาทีมเวิร์ค
ค่ะ
คนที่ซ้อมกันมานานเข้าขากันมานานย่อมได้เปรียบเสมอ
อืม
นี่อันนี้เนี่ยทีมก็รู้สึกจะรวมตัวกันได้เดือนหนึ่งก่อนที่แป้งเข้ามาใช่ไหมคะแป้งเข้ามาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเราด้อยเราด้อยและอันนี้เราเรารู้ตัวนะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็คือต้องปลุกขวัญและกำลังใจนักเตะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะถูกต้อง อืม อืม อืม
คือพี่เชื่อว่าในการเป็นนักเตะตรงไทยพรีเมียร์ลีกแล้วแน่นอนมันมีคนที่เก่งกว่าหรือว่าอาจจะด้อยกว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงมาตรฐานและมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าตัวเองเนี่ยพัฒนาตนเองอันนี้อันนี้ก็พูดถึงโค้ชพูดถึงนักเตะด้วยนะคะว่าได้ตอกย้ำเสมอว่าถ้าตัวเองตั้งใจพัฒนาอยู่ในระเบียบวินัยฝึกซ้อมอย่างดีที่สุดและ
อืม อืม
ตั้งใจจริงเนี่ย ตอนนี้เราต้องอยู่กันอย่างนี้ก่อน
อ่า
เราต้องพยายามผ่านอะไรให้ได้
ค่ะ
ซึ่งผลงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับตรงๆว่ายังไม่เป็นที่พอใจ
อืม
นะคะ เจอยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นแล้วจับฉลากก็โชคดีตลอดแมตช์แรกเจออดีตแชมป์นะคะบุรีรัมย์ ไปเยือนด้วยค่ะ
แล้วคุณ
ไปถึงบุรีรัมย์
คุณแป้งเองเนี่ยตอนนี้ถือว่าคุณแป้งมาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างในในการท่าเรือคะตอนนี้ทำงานหนักขนาดไหน
หนักมากค่ะหนักมากก็คือว่าสำหรับนักฟุตบอลเองเราก็เอาเราก็เอาทีมที่เป็นเอ่อเรียกว่าเอ่อมืออาชีพขึ้นเข้ามานะคะก็มีหลายท่านนะคะที่ยังยังไม่อยากเอ่ยนามเพราะว่าคงจะขอเปิดตัวต่อไปเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยเราอย่างจริงจังนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนโค้ชเราก็ยังให้เกียรติกับคุณสมชายช่วยบุญชุมนะคะเราคือแป้งแป้งคิดว่าแป้งเป็นคนมาใหม่ก็ควรจะให้โอกาสลองทำทีมดูก่อนแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่า
อืม อืม อืม
ห้าหก แมตช์แรกเนี่ยเจอแต่ทีมที่เรียกว่า
แข็งแข็งอ่ะ
แข็งๆทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่พ่ายแพ้เนี่ยก็ต้องต้องต้องเปิดโอกาสให้เขาสู้กันอย่างเต็มที่นะคะ
อืม อืม
ก็เราเรามีการปรับปรุงค่ะหลายที่อย่างเรื่องอาหารการกินของนักกีฬา
อืม
อย่างเรื่องที่พักนะคะหลายอย่างที่ที่จะที่ที่เข้ามาทำนะคะรวมถึงการเข้าถึงแฟนบอลท่าเรืออันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะถือว่า
อืม
แฟนบอลท่าเรือเนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่มาแข่งเนี่ยเต็มสนามจริงๆโดยไม่ได้เรียกไม่ได้อะไรเลยคือมากันเองพร้อมใจกันมานะคะ
อืม อืม
ส่วนนี้ก็ให้ความสำคัญมากเพราะถือว่าเขาเป็นเป็นกำลังใจที่สำคัญของทีมท่าเรือแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของทีมสโมสรท่าเรือด้วย
อืม
อันนี้ก็ก็มีทีมงานที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้ด้วย
แฟนบอลท่าเรือเปลี่ยนไปนะถ้าถ้าถามถ้าถามดิฉันนะคะที่เคยที่มาดูแฟนบอลท่าเรือบ่อยๆเนี่ยพอคุณแป้งเข้ามาเนี่ยดูเหมือน mood tone ต่างๆในการเชียร์โอเคเชียร์ดุดันเหมือนเดิมแต่ว่าดูแบบจะ soft ลงนิดนึงคุณแป้งทำอะไรคะ
ก็ต้องบอกว่า
ใช้ความอ่อนไหวของผู้หญิงหรือเปล่า
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะอันนี้กราบขอบพระคุณแฟนบอลท่าเรือทุกคนเลยนะคะที่ให้ความเมตตาจริงๆเมตตาแล้วก็ยอมรับเปิดกว้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งเปิดกว้างในการที่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เข้ามาบริหารสโมสร
อืมใช่
สองก็คือเป็นคนหน้าใหม่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแป้งเชื่อว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยแฟนบอลของทุกสโมสรเนี่ยทุกคนเนี่ยมีการมีความรักในทีมของตนเองและก็ตั้งใจเชียร์และแป้งก็เชื่อว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่มีใครที่อยากจะเป็นเป็นคนสร้างปัญหาให้กับทีมหรอกไม่มีใครอยากจะให้ทีมโดนปรับหรือถูกตัดแต้มถูกอะไรอย่างนั้นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งก็ได้เข้ามาอย่างวันวันสิบเอ็ดที่เมื่อเมื่อวันเหย้าวันแรกที่เจอกับทีมสระบุรีนะคะแป้งก็ได้เดินรอบสนามเลยแล้วก็ไหว้แฟนบอลทุกคนนะคะก็ก็
อืม ค่ะ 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 อืม อืม
ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าจิตจิตสำนึกของทุกคนดีแล้วก็ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะมีน้ำใจนักกีฬานะคะคือจะสังเกตได้ว่าวันวันเหย้าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผู้สื่อข่าวหลายคนก็บอกว่าแฟนบอลเนี่ยน่ารัก
อืม อืม ใช่ดูจุ้งจิ้งฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมากเลยค่ะ
น่ารัก ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะมามาขอความเมตตาอย่างแท้จริงแล้วก็ยังต่อต่อจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีกิจกรรมที่จะทำร่วมกับแฟนบอลอีกอย่างคือเรียกว่าเราจะทำอย่างยั่งยืนแล้วก็จริงจังอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม อืม ค่ะ คุณแป้งวางอะไรคร่าวๆที่บอกว่าจะทำอย่างยั่งยืนจริงจังสำหรับแฟนบอลท่าเรือให้
คือจริงๆแล้วแป้งมองว่า ทีมการท่าเรือน่าจะเป็นศูนย์สโมสรการท่าเรือเนี่ยน่าจะเป็น ทีมที่นอกจากดูนักเตะนอกจากเกมกีฬาในในเกมแล้วเนี่ยน่าจะมีการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ช่วยเหลือแฟนบอลบางส่วนที่อยู่ในชุมชนท่าเรือคลองเตยหรืออีกหลายเขตอย่างจริงจัง
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผสมกลมกลืนกันจริงๆแล้วต้องบอกว่าทีมก็อยู่ได้เพราะแฟนบอลแฟนบอลเองก็
อืม อืม
มีทีมเป็นจุดศูนย์รวมเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งก็มองว่าเนี่ยกำลังคิดว่าเราจะทำอะไรที่จะทำร่วมกันได้ระหว่างนักเตะแฟนบอลแล้วก็อะไรที่แป้งจะเข้ามาเสริมเติมแต่งได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แฟนบอลท่าเรือตอนนี้ตั้งฉายาคุณแป้งว่านางฟ้าท่าเรือ ท่าเรือรักแป้งมากอะไรอย่างเงี้ยคำต่างๆเหล่านี้คุณแป้งแบบเวลาอ่านหรือเวลามีคนเรียกนางฟ้าท่าเรือต่างๆตามสื่อคุณแป้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือคือ แอสผู้หญิงเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคนเรียกว่านางฟ้าเรียกว่าอะไรเนี่ยก็ต้องชอบนะคะแต่ยิ่งหญิงวัยใกล้ห้าสิบใช่ไหมคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมก้าวเข้าสู่วัยอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องหวาดหวั่นใช่ไหมโอ้คนมาชมอย่างนี้มันก็ก็ส่วนลึกๆก็ต้องดีใจแต่ถ้าบอกว่าฉายาที่ตั้งให้อันที่
อืม
happy ที่สุดกับท่าเรือก็คือท่าเรือรักแป้งมากชอบมากขอบคุณคนที่ตั้งให้ขอบคุณทุกคน
อืม ทำทำไมถึงแบบทำไมถึงถึงชอบมากเพราะว่าคือได้ยินมาแอบได้ยินมามีคนใกล้ชิดกระซิบว่าคุณแป้งรู้สึกแบบชื่นชมกับฉายานี้มากแล้วก็มีความสุขไปสองถึงสามวันเลยกับการได้ยินคำนี้ทำไมอะคะคุณแป้ง
มันฟังดูดีนะคะท่าเรือรักแป้งมากเนี่ยมันโอ้โหแบบว่ารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำนะมันทำให้แบบว่าเกิดความมุพยายามนะคะว่าต้องต่อสู้กว่าจะจบฤดูกาลก็อีกยาวนานใช่ไหมคะก็ทำให้เกิดกำลังใจอ่ะ
อืม อืม
คือมันเป็นคำที่กินใจจริงๆคือมันคงมาจากหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากแล้วเขาก็มาพัฒนาเป็นท่าเรือรักแป้งมากกันนะคะ
เออ ก็เหมือนคุณแป้งเป็นนางเอกของท่าเรือนะตอนนี้
โอ้โห แบบดีใจอ่ะนางเอกวัยแม่
<laughs> ถ้าเกิด <laughs> แต่ยังสวยนะ ถ้าเกิดย้อนไปค่ะคุณแป้งทำไมคุณแป้งถึงตัดสินใจที่จะมามาทำทีมการท่าเรือแล้วได้มีการปรึกษาท่านดรณรัตน์บ้างไหมคะ
อ๋อค่ะก็ก็ต้องเรียนนะคะว่าตอนนั้นเองเราก็คือแป้งมีความต้องต้องเรียกว่าพอหลังมาจากฟุตบอลเนี่ยก็มีความอินกับเรื่องฟุตบอลมากก็มีความตั้งใจเหมือนกันว่าเออเราน่าจะอยากอยากทำทีมสโมสรในในไทยพรีเมียร์ลีกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็แต่ก็ยังไม่ได้อะไรออกไปเต็มที่นะคะก็บังเอิญจริงๆนะคะมีประมาณสองทีมเนี่ยเข้ามาติดต่อเราในช่วงนั้นนะคะก็บังเอิญมาเจอกับการท่าเรือเนี่ยต้องบอกว่าท่าเรือเนี่ยเป็นทีมที่เก่าแก่มากนะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี
อืมอืม อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบ เป็นทีมที่เรียกว่าคนไทยต้องรู้จักถ้าตอนสมัยนั้นพูดถึงท่าเรือราชประชานี่คนต้องรู้จัก
อืม ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นอะไรที่เขาเหมือนเป็นสัญลักษณ์มายาวนานนะคะและประกอบว่าคุณพ่อของพี่เนี่ยเคยเป็นบอร์ดท่าเรืออยู่หกปี
อืม อ๋อ
ในช่วง
อืม
ช่วงรู้สึกปีสองห้าสองเก้าสองเก้ามั้งนะคะก็เลยยิ่งเกิดความรู้สึกผูกพันแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องแฟนบอลนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งแฟนบอลนี่ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่อาจจะยูนิคมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าแล้วก็พูดคุยกับทางผู้บริหารการท่าเรือเนี่ยก็มีความเข้าใจตรงกัน
อืม อืม เอกลักษณ์ส่วนตัวอืม อืม
เป็นเรียกว่าเป็น smooth deal จริงๆนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเป็นจะมารับตำแหน่งประธานบริหารสโมสรการท่าเรือ
อืม อืม
แต่ก็ทราบว่ามันจะต้องเจออะไรอีกมากๆนะคะโดยเฉพาะในเลกแรกนี้ก่อนกรกฎาคมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องทีมของเราเนี่ยอาจจะยังด้อยหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ถ้าถ้าได้ดูกันจริงๆเราก็ต้องพูดกันด้วยใจที่ยุติธรรมนะคะก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงแล้วก็อาจจะรอ
ค่ะ
window เปิดด้วยนะคะว่าจะมีการปรับทีมได้ยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งเด็กในทีมเดิมนะคะคนไหนที่มีฝีมือแต่ต้องยอมรับว่าในเกมกีฬาเนี่ยมันก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่
อืม อืม อืม
คนที่มีฝีมือคนที่มีใจอย่างแท้จริงนะคะคนที่เหมาะสมทุกอย่างเนี่ย
อืม
ก็ควรจะได้เล่นนะคะเป็นตัวจริงอันนี้อันนี้คือแป้งมองอย่างอย่างเป็นเกมกีฬาอย่างแท้จริงเลยถ้าลงสนามแล้วนอกสนามนั้นแพ้ชนะเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับแต่ในเกมกีฬาแล้วก็ต้องเล่นกันสุดสุดใจสุดฝีมือ
อืม ค่ะ อืม แต่ก่อนเนี่ยท่านดรนรัตน์เนี่ยจะเป็นคนที่ลงโทษการท่าเรือบ่อยที่สุด
ถูกค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ทำยังไงอะคะเวลาที่จะแบบต้องมาบริหารท่าเรือไม่มีการพูดคุยยังไงคะ
คือคืออย่างนี้นะคะพอตัดสินใจว่าพอตัดสินใจว่าจะ
อืม
มารับตำแหน่งนี้เลยก็ได้บอกทางทางคุณณรัตน์เลยว่าให้ลาออกจากประธานอะไรนะอนุกรรมการวินัยฮะ
ค่ะ ค่ะ วินัยและมารยาทและข้อประท้วงอืม
วินัยและมารยาทเพราะคณะนั้นก็รุนแรงมากค่ะแล้วก็ไม่ไม่ต้องการให้มี
ใช่
conflict of interest อะไรเลยก็ก็ยื่นจดหมายลาออกในในรู้สึกว่าจะก่อนที่จะตัดสินใจเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะเราจะต้องท่านให้คำปรึกษาอะไรบ้างไหมคะมาดูแลแฟนบอลเป็นพิเศษไหมเพราะตัวเองก็เคยลงโทษแฟนบอลบ่อยมากแล้วก็เป็นทีมที่โดนท่านปรับเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยคุยกับนักกีฬาซึ่งเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เจอหัวหน้าแฟนบอลหลายทีแล้วเหมือนกันค่ะก็ก็ตอนแรกก็ก็คิดว่าอย่าทำเลยนะคะอันนี้คุณรัฐเองก็พูดว่าอย่าทำเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของผู้ชายแล้วก็จริงๆแล้วมันมีอะไรแบบเยอะแยะที่เราจะคาดคาดฝันไม่ถึงนะคะ
เออ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งก็ก็จริงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการ อาจหาแล้วก็อาจจะบ้าด้วยนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ที่อยู่เขาก็ไม่เห็นลงมาทำอย่างนี้สักทีนะคะก็
ใช่ใช่
ก็ยอมรับค่ะว่าเป็นงานที่คงต้องใช้ความตั้งใจพยายามอย่างแท้จริงนะคะ
อืม อืม ถึงว่าหลังหลังจากนี้ไปอะคุณแป้งคุณแป้งมีภารกิจค่อนข้างเยอะอะแล้วคุณแป้งจะบริหารจัดการเวลายังไงทั้งทีมฟุตบอลหญิงก็ต้องทำทีมท่าเรือก็ต้องทำ แล้วแถมมีหน้าที่ต่างๆมากมายส่วนตัวธุรกิจอะไรต่างๆแบ่งงานยังไงคะคุณแป้ง
ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้งานหลักๆก็มีก็มีค่อนข้างเยอะนะคะงานหน้าที่ที่เป็น ธุรกิจที่ทำมาโดยตลอดสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยก็คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้แน่นอนก็ทำอยู่นะคะแล้วก็งานที่ทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังจะเข้าเรียกว่าเข้าได้เข้าเข็มถึงจุดสำคัญก็คือผู้จัดการทีมชาติหญิงนะคะ
อืม อืม ใช่ใช่
ก็คือแป้งก็จะเดินทางไปพร้อมกับนักนักบอลทีมชาติหญิงนะคะไปที่กรุงแคนาดานะคะไปที่แคนาดาส่วนท่าเรือนี่มันก็มีแข่งทุกอาทิตย์เลยนะคะเดี๋ยวก็จากนี้เราจะจบวันนี้จะได้เบรกไปจนถึงเมษาแล้ว
ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะก็ ก็หลายอย่างแล้วก็ยังรับตำแหน่งเพิ่งได้รับตำแหน่งกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศลิทัวเนีย
ใช่
ซึ่งเป็นประเทศเกิดใหม่ประเทศน้องใหม่ที่แยกตัวมาจากรัสเซียนะคะอยู่ตรงแถบทะเลบอลติกนะคะอันนี้ก็เป็นงานที่ท้าทายนะคะแล้วก็ถือว่าได้รับเกียรติจากทางลิทัวเนียนะคะแล้วก็ทางแต่ทางก็ได้รับเกียรติได้โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นกงสุลกิตติมศักดิ์นะคะก็ถือว่า
อืม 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 อืม
เอ่อสองงานหลังคือท่าเรือกับลิทัวเนียเนี่ยเป็นงานใหม่มาก
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง recruit ทีมงานเข้ามาดูดูอยู่นะคะ
ค่ะ
ส่วนบอลหญิงนั้นก็เรียกว่ากับน้องๆเนี่ยเราเข้าขากันแล้วเราเข้าใจกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือมันเหมือนอยู่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะบอลหญิงกับประกันภัยนี่เรียกว่าเหมือนทำงานลักษณะเดียวกันคือว่าเราเน้นที่ว่าทั้งบอลทุกอย่างอะแป้งแป้งใช้หลักการว่าถ้าคนในองค์กรนั้นๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไม่ว่าจะเป็นบอลหญิงไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในองค์กรนั้นมีความสุขเนี่ยองค์กรมันก็จะ
อืม
drive ไปทุกอย่างไปได้ดี
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยเงินมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแน่นอนเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญอันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะทีมสโมสรหรืออะไรก็ตามเนี่ยเงินเป็นปัจจัยสำคัญแต่ความสุขที่อยู่ในทีมเนี่ยความสุขที่เขาตั้งใจจะทำให้เราเนี่ยถ้าเขามีความสุขแล้วเขาก็ต้องทุ่มเทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมองเรื่องความสุขของคนที่อยู่กับเราเป็นที่ตั้ง
ค่ะ อืม อืม อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณแป้งสำหรับทำการท่าเรือเนี่ยคุณแป้งหวังอะไรคือถ้าสมมติว่าพอ window เปิดปั๊บซื้อนักเตะเสริมเนี่ยคุณแป้งคิดว่าเป้าหมายของคุณแป้งในการทำทีมการท่าเรือฤดูกาลนี้คือที่เท่าไหร่คะ
แต่แต่พอเข้ามามันก็อินนะคะใครๆก็หวังเลขตัวเดียวนะคะแต่ตอนนี้ท่าเรือก็อาการก็ร่อแร่นะคะอยู่เบอร์สิบห้าอยู่นะคะก็
อืม เหรอ
ก็ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะคะเดี๋ยวก็ต้องก็ต้อง
อืม
ต้องต้องปรึกษาผู้รู้อีกอีกหลายท่านค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเข้ามาเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากหลายๆท่านในวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อต้องที่ต้องขอบคุณมากที่สุดเลยผ่านทางคุณโอเปอร์นั่นก็คือว่าแป้งเนี่ยโชคดีมากที่ว่าสื่อกีฬาเนี่ยให้ความเมตตามาโดยตลอดตั้งแต่ทำบอลหญิงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ตอบแทนน้องบอลหญิงเลยว่าเราเกิดได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสื่อสื่อกีฬาให้ความสนใจเราจากกีฬาจากต้องยอมรับว่าจากกีฬาผู้หญิงเป็นกีฬาที่คนดูน้อยกว่ากีฬาผู้ชายเนี่ยณวันนี้เรามายืนในจุดที่ว่าเรียกว่าได้รับการตอบรับจากสังคมไทยจากบอลไทยมากขึ้นนะคะอันนี้ก็
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะถึงสื่อทุกกีฬาทุกคนเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนมาตลอด
ทุกคนก็อยากจะสนับสนุนทีมชาติไทยทุกๆชุดนะคะทีมชาติไทยฟุตบอลหญิงนะคุณแป้งตอนนี้วางแผนยังไงบ้างกับกับการทำทีมหลังจากนี้ในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมคือน้องเพิ่งกลับมาจากการเก็บตัวที่เนเธอร์แลนด์หนึ่งเดือนนะคะ
ค่ะ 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 ต้องเรียกว่าการไปเก็บตัวหนึ่งเดือนที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยได้ผลดีมากๆเลยนะคะเราไปในช่วงอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะเด็กก็ยังปรับตัวในในนัดแรกเนี่ยจะเห็นว่าเจอลงกับทีมชาติของเขาเนี่ยเราแพ้ไป
อืม ค่ะ
เจ็ดศูนย์แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เธอเจอทีมหนักๆทั้งนั้นอาแจกอย่างนี้หรือทีมสโมสรชั้นนำของเยอรมันหรือทีมสโมสรชั้นนำของเบลเยียมเนี่ยเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆจนมีอยู่แมตช์หนึ่งเนี่ยเจอทีมสโมสรเยอรมันเนี่ยเราชนะ
อืม
สองหนึ่ง
อืมใช่ใช่
นะคะซึ่งเด็กเนี่ยบอกเลยว่าพอกลับมาแล้วก็คุยกันด้วยเนี่ยเด็กบอกเลยว่าลักษณะการเล่นของทีมยุโรปเนี่ยแตกต่างจากทีมที่เราเจอมาโดยสิ้นเชิง
อืม
อย่างลูกโด่งลูกข้ามไปข้ามมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเด็กมีพัฒนาการตอนนี้เนี่ยเด็กอยากเจอทีมที่เก่งกว่า
ค่ะ
นะคะเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ
อืม
ต้องต้องต้องบอกเลยค่ะว่าการเก็บตัวในแล้วก็ได้เจอได้อุ่นเครื่องกับทีมที่ที่แรงกิ้งสูงกว่าเราเนี่ยสำคัญมากตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เสียเปรียบของเด็กบอลหญิงเนี่ยมีอยู่
อืม
แป้งคิดว่าที่เรื่องที่เสียเปรียบที่สุดคือเรื่องสรีระ
ใช่
เพราะเด็กเราตัวเล็กและเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้ด้วยนะขณะนี้เพราะเราต้องอยู่กับทีมชาติชุดนี้เพราะว่าเป็นชุดที่แป้งถือว่าพร้อมที่สุดแล้วเรื่องความฟิตนี่ถือว่าฟิตที่สุด
ไม่ได้แล้วค่ะมาแต่เกิด อืม
เรื่องความเข้าขา team working ทุกอย่างสปิริตน้ำใจเนี่ย
อืม
ทีมนี้แน่นอนคือเนี่ยจบที่ทีมนี้แล้วตอนนี้ชุดที่ไปบอลโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เสียเปรียบไปเห็นเลยตัวเล็กมาก
อืม เราจะหวังถึงรอบสองได้ไหมคะคุณแป้งเพราะว่าหนักมากนะคะเจอเยอรมนีแชมป์โลกสองสมัย
ค่ะ
นอร์เวย์ไอวอรี่โคสต์เนี่ย
ค่ะ
คุณแป้งคิดไว้กี่แต้มเอาในใจก่อน
ก็ ความหวังนะคะอันนี้บอกในรายการนี้เลยนะคะความหวังของทีมบอลหญิงสูงสุดนะคะ
อืม ค่ะ
คือขอเข้ารอบสิบหกทีม
ค่ะ
คือถ้าได้นี่ต้อง โอ้ไม่รู้พูดยังไงอะ
อืม ไหวไหมคะคุณแป้งเพราะว่า
หนักมากคือต้องชนะไอวอรี่โคสให้ได้เพราะถือว่าเป็นทีมน้องใหม่
หนักมากนะคะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอวอรี่โคสเนี่ยนะแม้กระทั่งเทปการเล่นนี่เรายังแทบไม่เห็นเลยนะ
อืมเป็นเพราะว่า
แปลกมากเพราะก็เป็นทีมใหม่แล้วก็ จะว่าเขาอุ่นเครื่องที่อื่นเนี่ยเราก็ต้องเห็นเทปบ้างเพราะว่าอุ่นเครื่องนี่ต้องขออนุญาตฟีฟ่าแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
อืม ใช่ค่ะ
เราก็ยังไม่เห็นแล้วก็สิ่งที่เรากลัวไอวอรี่โคสก็คือเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายและสรีระเนี่ยเนื่องจากว่าคนแอฟริกันเองก็ตัวใหญ่
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราก็ต้องเอาชนะไอวอรี่โคสเพราะว่า
อืม
ranking ใน world ในในของโลกตอนนี้เขาอยู่ ranking ต่ำกว่าเรา
อืม
แต่ก็ประมาทไม่ได้เลยส่วนเยอรมนีกับนอร์เวย์นั้นเขาเหนือเราแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าแพ้ก็ขอให้แพ้ให้น้อย
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าจำนวนลูกได้เสียมันมีผลต่อการที่ว่าจะเข้าสิบหกทีมสุดท้าย
อืม
ถ้าเข้าสิบหกทีมสุดท้ายแล้วต้องฝากทางสื่อต้องฝากทางคุณโอเปิลเลยว่าประชาชนชาวไทยจะคิดยังไงกับเรานะเราก็
ค่ะ ค่ะ
คืออันนั้นมันที่สุดแล้วอะคือไม่ได้หวังอะไรแล้วอะ
ทุกคนก็หวังอยู่แล้วค่ะแต่ว่ายังไงเราได้ไปฟุตบอลโลกทุกคนก็คือความหวังของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแป้งเนี่ยได้บอกอะไรน้องๆบ้างคะกับกับการที่จะต้องไปเล่นกับแมตช์แข็งๆแบบเนี้ยได้พูดคุยเพราะน้องๆทุกคนคุณแป้งคือจุดศูนย์รวมจิตใจของน้องๆบอลหญิง
ค่ะ คือน้องๆก็ได้ทำใจแล้วนะคะว่าเราได้จับฉลากโชว์กันดูแล้ว
ทำใจ ทำใจ
จับฉลากเจอเจอเยอรมันกับนอร์เวย์มันก็พูดไม่ออกกันไปแล้วนะคะก็ช่วยไม่ได้นะก็ต้องต้องต้องพัฒนาตัวเองเร็วๆที่สุดแล้วก็
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องใจ
ค่ะ
แป้งว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะแป้งได้คุยมีโอกาสคุยกับกับหลายคนเลยแล้วก็มีการเอานักจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาเสริมทีมน้องๆด้วยนะคะมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ชาญวิทย์นะคะซึ่งก็ถือว่าท่านก็ไปกับทีมด้วยนอกจากโค้ชหนึ่งฤทัยและอาจารย์ชัยยงขำเปี่ยมและอาจารย์ชาญวิทย์ก็ไปอยู่สามอาทิตย์เลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อาจารย์ชาญวิทย์กับคุณซิโก้เนี่ยพูดกันตรงกันนะคะแต่สองคนนี้ไม่ได้คุยกันเลยนะต่างคนต่างคุยกับแป้งคนละทีคุณซิโก้เองก็มีความห่วงใยในทีมบอลหญิงมากนะคะบอกว่าคุณแป้งมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยใจเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
ยิ่งเราไปถึงตรงนี้เนี่ยความกดดันของเด็กในทีมเนี่ยมันมีเยอะมากเพราะเราได้ชื่อว่าไปบอลโลกแล้วแต่จะทำยังไงถึงจะไปให้ได้สวยงามในสายตาของประชาชนชาวไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเนี่ยต้องต้องเสริมเลยว่าเขาต้องสู้จะสังเกตว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยถ้าเราโดนนำอยู่ก่อนเนี่ยบางทีเราท้อ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่สามารถจะไล่ตามได้ซึ่งอันนี้แป้งต้องชมบอลชาย
จะกลับมาชนะ อืม
ชุดที่ไป เอ เอฟ เอฟ เนี่ย
ค่ะ
ว่าตามอยู่ สามศูนย์
อืม
ยังไล่ตามกลับมาได้อันนี้ชมนักเตะทั้งทีมชมโค้ชซิโก้อย่างจริงเลยจริงใจเลยนะคะซึ่งอันนี้อาจารย์ชาญวิทย์ก็บอกเลยว่ามันเป็นใจแล้วด้วยซึ่งเด็กเองตอนนี้ก็ก็รู้สึกว่ากำลังใจดีขึ้นแล้วเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า
อืม
ทุกอย่างเนี่ยฝีเท้ามันก็เรื่องหนึ่งฝีมือก็เรื่องหนึ่งแต่กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและการไม่ยอมแพ้
อืม
ซึ่งตัวนี้แป้งก็พูดกับน้องๆอาจารย์ชันวิทย์เองก็เน้นคุณซิโก้เองก็จะขอมาเจอบอลหญิงเพื่อที่ว่าจะพูดให้กำลังใจแล้วก็จะพูดถึงแท็กติกส่วนตัวของของของคุณซิโก้เอง
ค่ะ อืม
อันอันนี้เพิ่งพอดีเพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เลย ค่ะ
คือทุกคนก็ห่วงในบอลหญิงที่ว่าเราไปเหยียบถึงบอลโลกแล้วจะทำยังไงให้ได้ออกมา ไม่ขี้เหร่
อืม อยากถามคุณแป้งเพราะอย่างตอนชิงแชมป์เอเชียคุณแป้งนักฟุตบอลเนี่ยทั้งมีเดินสายแก้บนกันทำอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนไปบอลโลกมีไหมคะ
อันนี้นะพี่คิดว่าต่างคนต่างไปทำกันโดยไม่รู้ตัวแล้วนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวคงผลคงเฉลยหลังจากที่ไปกับบอลโลกกลับมานะคะ
ค่ะ คุณแป้งมีไหมคะส่วนตัว
ก็คงจะต้องมีบ้างนะคะคุณโอเปิ้ลเราไปเหยียบถึงขนาดนั้นแล้ว
อืม เนอะ คุณแป้งคิดว่าเราประสบความสำเร็จยังมาถึงจุดๆนี้ค่ะกับกับการทำงานทุกๆอย่างของคุณแป้งในในชีวิตทุกวันนี้ค่ะ
ยังเลยค่ะ
อืม
ก็ต้องต้องบอกบอกคุณบอกตรงๆเลยว่าแป้งเป็นคนที่คุณพ่อสอนมาเสมอนะคือทุกวันนี้เนี่ยได้มาถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผ่านประสบการณ์ที่อาจจะไม่ดีมาบ้างหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า แป้งเป็นคนมีความตั้งใจแล้วก็เป็นคน คิดคิดมองโลกในแง่บวกคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้แล้วก็
อืม
ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตั้งใจเนี่ยปรับปรุงให้ได้ดีดีดีได้ถามว่าตัวเองถึงจุดสูงสุดหรือเปล่าไม่เลย
ค่ะ
ไม่เลยอันนี้ตระหนักอยู่เสมอเลยและคุณพ่อสอนอยู่เสมอว่าทั้งวันถ้าเราคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ววันนั้นนะคือวันที่เราล้มเหลวแน่นอนเพราะฉะนั้นณณจุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่ก็โชคดีที่มาถึงจุดนี้นะคะแต่มีอะไรในหลายๆอย่างที่อยากทำและอยากพัฒนาให้ดีที่สุดมากกว่านี้อีกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ยอมรับเลยว่ายังไม่ได้จุดยังไม่ได้ถึงจุดสำเร็จที่สุด
อืม
นะคะ
ทีมงานทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจกับคุณแป้งในทุกหน้าที่ทั้งการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะพาไปฟุตบอลโลกนะคะรวมถึงการเป็นประธานสโมสรของการท่าเรือด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแป้งนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะจากการที่ได้คุยกับคุณแป้งนวลพรรณ
ขอบคุณมากนะคะ
ล่ำซำนะคะจะเห็นได้ว่ามีการมีการพยายามนะคะรวมถึงการที่ตั้งใจทำทุกๆอย่างนะคะมันจะเป็นประสบผลสำเร็จมาได้แล้วก็ตามให้กำลังใจคุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำในการทำหน้าที่ทุกๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะการทำทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศแคนาดาในเดือนมิถุนายนนะคะอยากให้คุณผู้ชมช่วยให้กำลังใจมาดามแป้งและก็ทีมฟุตบอลหญิงทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการตอบโจทย์เรียบร้อยแล้วค่ะกลับไปทางคุณณัฐฐาค่ะ